ร่วมกันสนับสนุนเนาะมิสแกรนด์อำนาจเจริญหนองบัวลำภูจะบอกว่าพวกเราเนี่ยทำเต็มที่มากจริงๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบในสิ่งที่เราทำให้ในวันนี้นะคะ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ดูทั้งทางบ้านแล้วก็ในไลฟ์ของ Miss Grand Thailand รวมไปถึงที่มาถึงหน้างานเลย ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มปิติมากๆที่วันนี้ออยกลับมาสู่เวที Miss Grand Thailand อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่า ตั้งแต่เริ่มจนจบออยก็อยากจะเริ่มที่นี่แล้วก็จบที่นี่อย่างสวยๆก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับออยนะคะ
โอเค ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะในที่สุด
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ก็ได้เป็น
ะ
ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ตัวแทนอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้าก่อน ยังไงบ้างแบบโอ้โหสุขุมลุ่มลึกมากแต่ละรอบ
จริงเหรอคะ
มั่นใจแบบเห็นความมั่นใจเลย
คือ ความแตกต่างอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหนูรู้สึกว่าการมาประกวดที่เนี่ยมีแต่พี่เพื่อน แล้วก็น้อง เราเลยไม่รู้สึกว่าเราอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะแข่งกับเขาจนแบบอยากจะได้มง มาก แต่ก็คือมัน joy อะค่ะทุกคน คือเราทำด้วยความที่ว่าเราเต็มที่ด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากจริง ๆ ขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกคน ขอบคุณ PD ขอบคุณทุกองค์กรเลยที่สนับสนุนเราในวันนี้ค่ะ
โอเค ส่วนออยม้วนเดียวจบของจริง จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะอยากพูดอะไรบ้าง
ก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าคือก็ออยก็พยายามให้เต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคน ไม่เคยเก๋ากับทุกคนเราพยายามจะพัฒนาตัวเองแล้วอยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจค่ะจริงๆแล้วตัวออยอ่ะก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ตลอดเมื่อ2ปีที่แล้วออยก็ยังไม่เป็นแบบนี้และออยเชื่อว่าค่ะปีหน้าเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนอย่ากดดันออยค่ะมากดไลค์กดแชร์ให้ออยดีกว่า
อีกหนึ่ง topic คือเขาบอกว่าออยมากวาดรางวัลบางคนบอกว่าไม่ได้กวาดดูดรางวัลพิเศษเลย โอ้โหมันยังไง
ก็คือปีนี้คือต้องบอกนะคะว่า B อีก B หนึ่งก็คือ B ที่4ก็อยากพูดเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องสามารถต่อยอดให้กับองค์กรได้ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่า PD เอ้ยเขาเรียกอะไรนะคะสปอนเซอร์รักสามารถได้ก็ฝากไว้นะคะ
แอบถามได้ไหมว่าจำได้ไหมว่าตัวเองได้กี่รางวัล
ไม่ได้นับเลยค่ะ
แล้วเอลซ่าล่ะเป็นยังไงบ้างกับรางวัลพิเศษวันนี้โอ้โหก็เยอะเหมือนกันไม่แพ้พี่
เยอะเหมือนกัน
ตื่นเต้น
ออยเลย
น้องเก่งมาก
ตื่นเต้นขอบคุณทุกสปอนเซอร์เช่นกันนะคะก็นะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่มีมงเป็นของตัวเองจริง ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันจนมาถึงณวันนี้จริง ๆ ค่ะ
แอบถามนิดนึงว่าสองสาวแอบ คู่อย่างเงี้ย เคยคุยกันไหม
โห
ในกองอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆถ้าในกองอ่ะเราไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้คือเอาจริงๆผู้เข้าประกวดทุกคนดูจะสนับสนุนกันและกันมากค่ะเรา
ใช่ค่ะใช่ต้องบอกว่า
ใช่เราเลยยังไม่ได้มีแบบว่าไอเดียที่แบบว่าเอ้ยหรือว่าเราจะได้มงหรือว่าพี่ออยจะได้มงแบบนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเราทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าคือไม่ใช่แบบก่อนในประกวดนะเราก็จะเป็นแบบว่าเอลออยเอลออยอะไร
ใช
กันค่ะก็
่
เรา
ใช่
คิดว่า กองใหญ่ปุ๊บคู่เนี้ยจะเป็นคู่แบบ เฮฮาทุกคนจับตา
บอกเลยว่า ตะโกนดังมาก
บอกเลยว่า
เลิศ
พี่ออยพูดจริงค่ะ
เรื่องจริงคือก็อยากเขาเรียกว่าอะไรนะก็จะทำให้ม่วนจอยเพราะว่าปีหน้าเนาะการประกวดนางงามมันไม่ใช่แค่ความสวยความงามก็อยากให้ทุกคนนะคะที่มาดูก็มีความสุขด้วยได้เสียงหัวเราะกลับไปอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้รอยยิ้มอ่ะ
โอเคกลับมาที่ออย ก็คือตัวเองเคยได้ตำแหน่งในเวทีระดับประเทศมาแล้ว
ค่ะ
การกลับไปในครั้งนี้เนี่ย จะทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับหรือตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คือนะคะก็คือมงทองค่ะมงใหญ่คือตั้งแต่ปี 2020 อ่ะเป้าหมายของออยก็คือการได้ ไทยแลนด์และพอโอกาสมันมาถึงออยก็รีบคว้าเลยค่ะเพราะว่าออยไม่อยากจะให้โอกาสนี้หลุดลอยไปต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายของออยออยเชื่อว่าถ้าเกิด อีก2 ปีออยก็ไม่มีทางเสียดายค่ะที่ออยได้ตรงนี้ก็ทำให้เต็มที่ค่ะต้องพัฒนาทั้งเรื่องของบุคลิกภาพการเดินภาษาแล้วก็ทำยังไงให้คนรู้สึกว่าคนนี้น่าสนับสนุนก็จะพัฒนาตรงนี้ให้เต็มที่ค่ะ
แล้วเอลซ่าล่ะคะแล้ว ยังไงต่อไป
เลยค่ะแต่อย่างแรกก็คือ mentally นะคะเรื่องทัศนคติ เรื่องของด้านจิตใจด้วยนะคะค่ะเพราะว่า เราอะเนาะ อนาคตวางข้างหน้าเรา ไปเพราะฉะนั้นจิต ต้องเข้มแข็งมากๆค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดอยาก ถึงแฟนนางงามของทั้งคู่เลยทีละคนเลยที่แบบแต่ละคนคือแฟนคลับเยอะมาก เยอะมากอยากให้อะไรเขาหน่อยค่ะ
ออยก่อนเนาะก็อย่างแรกนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ตั้งแต่ปี 2020 ตั้งแต่ว่า 2019 สิเพราะออยประกวดตั้งแต่ชุมพรเนาะเชียงรายแล้วมานี่อำนาจเจริญก็อยากให้ทุกคนนะคะรักออยน้อยๆขอรักนานๆจะทำนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
คือหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เรายังคงแบบ สู้ต่อ ขับก็ ในวันนี้ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่เราไม่มีอะไรจนวันนี้เรามีมงนะคะ เอลซ่าประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
ขอบคุณมากเลยค่ะสุดท้ายต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะที่วันนี้มาแล้วก็อยากสนับสนุนก็สนับสนุนหนูต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ทั้งออยและเอลเลยนะ
ค่ะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ
และเอล